ขออนุญาต ครับพี่ปอเห็นดราม่าดราม่าอะไรวะ ด่า P9d จริงไหมกูยังจำไม่ได้เลยผมยังจำไม่ได้เลยดราม่าอะไรวะจะปล่อยก็ดราม่าไปดิ ถึงถ้าผมไม่จำผมจำไม่ได้ผมดิสจริงไหมด่าจริงไหมแต่ผมก็ เห็นเขาด่าผมอยู่นะเพื่อนผมชอบแคปมาให้ดู แต่ผมไม่ได้ใส่ใจแล้วเท่าไหร่เอาจริงๆต่อให้ด่าผมก็ไม่รู้สึกว่าทัวร์ลงหรือเดือดร้อนอะไรอะ จริงปะ <laughs> ไม่เห็นสร้างความเดือดร้อนเลยในชีวิตกูสักนิดนึงเลย แม่งตามด่ากูมาตั้งนานแล้วมั้ง ทุกวันนี้ไม่เลิกด่ากูเลยเหรอ ส่วนในคลิป ใน TikTok ก็เห็นอยู่เพื่อนส่งมาให้ดู แต่ก็ยังไม่ได้ดูนะเห็นว่าแบบพาดหัวว่า pondering ดิส P9d ก็กูไม่ชอบมันอะ <laughs> ทำไมอะ สองต่อให้ด่าจริงกูก็ไม่รู้สึกอะไรอะก็กูไม่ชอบมันอะ <laughs> มันด่ากูด้วยกูเกลียดมันด้วย